ขอเจ้าสาวก็เคียงหลักครับผมอาระดับขอเจ้าสาวก่อนครับอาจารย์ครับครับผมขอเจ้าสาวเราเอาธูปเทียนแพมาอยู่ใช่ไหมครับเออเอาธูปเทียนแพขึ้นมาครับผมเออเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผมขยับมากันเลย ใช่ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมขอทำพิธีตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยก็แล้วกันนะครับเนาะเพื่อที่จะได้รับขั้นตอนไปครับผมกสิขอให้ลูกทั้งสองมอบธูปเทียนแพแล้วก็ขอขมาจิตอธิษฐานจิตบูชาผู้เป็นบิดามารดาณตอนนี้เลยครับผมอ่าอาจารย์กราบเอาธูปเทียนแพว่างเลยก่อนอากาศสามเทือเด้อหรือยกเส้นหัวสามเทือก็ได้ถ้ากราบกราบก็สะดวกเนาะครับเนาะ ครับผมอ่าทีนี้กล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหาอิมินา ว่าตามพอข้ามเด้ออิมินาสการเรนะ ข้าขอก้มกราบสักการะบูชา อันบิดามารดา ตัวข้า ขอน้อมระลึกถึงคุณท่านมีเมตตาการุณอุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษา และอบรมถึงแม้ลำบากถึงผม ทุกระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใด ที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดินข้าขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพให้รักษา อันพระบิดาและมารดาของข้าเถิดเอาพ่อกับแม่พนมมือสาธุเอาลูกเอาเต้าเด้อบัดนี้เด้ออาบัดนี้ลูกเต้าขอขมาบัดนี้กสิมาขอ อาลูกสาวไปเป็นคู่ซ้อนคู่เฮี้ยงเป็นคู่สมรสเป็นคู่ชีวิตไปบัดนี้เนาะครับเนาะอ่าบัดนี้เจ้าบ่าวมอบธูปเทียนแพให้ทั้งไปคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวแล้วก็เอาไว้ด้านข้างสักวันครับบัดนี้ อ่ามีบ่เนาะบัดนี้ เอาไปฝึกแบบนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะครับผมใส่ใส่พานเลยเนาะเราไม่ต้องเอามาเรียงเนาะครับผมอ่า ค่าสินสอดเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผมยกขึ้นครับผมอ่าเจ้าบ่าวยกก่อนเด้อเจ้าบ่าวให้เจ้าบ่าวยกก่อน ครับผมมีผู้
มีไอ้เขาตอกดอกไม้เหรอ ตอก เขาตอกดอกไม้ได้ไหม
ดอกดาวเรืองเอาดอกขอเบิกดอกดาวเรืองในในในแจกันพระก็ได้ครับนะครับดอกดาวเรืองนะครับครับผม มีบอกครับจะเตรียมไว้มีบอ ครับผม
เดี๋ยวค่ะ
ยังงัดครับพี่ยังงัด
คือว่าเสียวอยู่ตรงนี้ก่อน กำเอารถนะลูกนะยกยกขึ้นไปบนนะ เออเออถอดออกไปเลย จ้ะ
เด้ดอกรักเด้ดอกรักที่เขา
ในข้าวถาดนะมันบอก
โอเค
ดีดูเด้อพ่อหมอเด้อ นี่นี่น้อยบ่เป็นหยังครับ
เอาเอา
ไม่เตรียมงานเตรียมนั่น
ผ้าขาวนะครับ อะไรเอาอะไรไว้บนหมอนก็ได้อะไรวางบนหมอนก็ได้
ยก
พี่โอครับเอาไอ้ เอายอดทองสั้นแล้วกาหน้าเงินหน้าทองหน้าคำเลี้ยงก่อนกันครับผมเรียงรอบโดยรอบนะครับ รอบรอบค้านนะครับผมใช่ครับผมเตรียมมาก่อน นั่นแหละ บ่เป็นหยังดอกครับนี่ก็ดีงามแล้วล่ะครับ
อันนี้ก็ดีงามแล้วล่ะติ
ทานทานบัตรเจ้าภาพบ่มี
สวยงามแล้ว
ตอนนี้แบบวัด
จ้ะ
ครับผมอ่าทีนี้ ก็จะให้ทางอ่า เจ้าบ่าวครับผมเห็นเจ้าบ่าวยกคาสินสอดขึ้นก่อนเลยครับผมยกไว้ครับผม
บอกเป็นบ่ค่ะว่า มาขอมาเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่อันเล่าให้อันทักเจ้าบ่าวเล่านะคะ
ครับผมครับผมขอเรียนเชิญครับพี่บอนอหน้าที่ที่ท่านเจ้าบ่าวครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ มือนี้เรื่องงานยามดีเนาะค่ะ ครอบครัวทางเจ้าบ่าวทางอาจารย์ก้อง ก็ได้นำเจ้าบ่าวแล้วก็สินสอดของมัน ความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่งมีสีสุขนะคะมาสู่ขอ เจ้าสาวในมือนี้บ่รู้ว่าทางเจ้าสาวนั่น ที่เต็มใจยกให้บ่ค่ะ
ขอเจ้าสาวทางนี้มา
มีเจ้าสาว
เอาไปเจ้าสาว แทนเจ้าสาวเต็มใจไหมเขามาขอ
เต็มใจก็เจ้าบ่าวมาขอน่ะ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณเจ้าบ่าวนะครับ ที่มาขอเจ้าสาววันนี้นะครับก็ เห็นสินสอดทองมั่นแล้วก็เต็มใจอยู่นะครับ ครับผม
จะยกให้ไหม
อ๋อจะถามเต็มใจยกให้ไหมต้องเต็มใจนะครับ เต็มใจยกให้ ให้อ่าเจ้าสาวเต็มอ่ายกให้ ยกให้นะครับ เจ้าสาวยกให้เจ้าบ่าวเลยนะครับ
ให้ง่ายเถอะเนาะ มาคัดค้านจักหน่อยเลยติว่า
ผู้นี้ก็มีสินสอดทองหมั้นเท่าไหร่ สามแสนทอง ค่ะสามแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีทอง สองบาทมีแหวนมันตั้งสองวงค่ะ ค่ะแหวนเพชรเป็นแหวนเพชรนะคะ ค่ะ
ทั้งสองทั้งเพียง
หนึ่งสองหนึ่งเข็ม
เออยกให้พ่อเขา
ครับผม
ยกให้พ่อเขาแม่เขา
ครับครับที่นี่คุณพ่อครับ รับรับแล้วก็เอาเอาไปตรงนู้นก่อนครับ
พ่อเขาแม่เขามารับ รับแล้วละ รับเป็นลูกเป็นเต้ารับเป็นลูก
รับแล้วครบแล้วเด้อครบ
โอ้เงินจีน่ะเงินจีน่ะ
เงิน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 
เงิน
อย่าให้ถ่ายอย่าให้ถ่าย
ถ่ายรูปจ้า
เป็นปึกแผ่นเป็นแก่นสารนี่แหละครับพี่โอครับผมก็ต้องก็ต้องแกะเลี่ยงครับผมให้เป็นปึกปึกจะนี่แหละครับผมสวยงามแล้วครับผม ครับทีนี้ให้เจ้าสาวเจ้าสาวห่อก็ได้ครับพี่โอครับให้เจ้าให้เจ้าสาวห่อแล้วก็มอบให้
บ่ห้อยบ่ห้อยดอกดาวเลี้ยง
ดอกเออโรยโรยโรยก่อน
เอาเอาเอาแม่
เออให้
ให้ลุงเลี้ยงว่าลุงเลี้ยง
ให้รุ่งให้เฮียงเนาะ
หยิบหลาย
ให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรือง
คุณตาไหมอัน
ครับผม ให้บิดามารดาโรยเพื่อความเป็นความเจริญรุ่งเรืองให้ลูกให้เต้านะครับเนาะครับผมในพ่อพูดหนุนขึ้นครับผมอันนี้เป็นค่าสินสอดเป็นค่าตอบแทน บุญคุณพระคุณของพระคุณบิดามารดาครับผมเป็นค่าน้ำนมเป็นค่าเลี้ยงดูมาก